ค่ะในส่วนของคำกล่าวต้อนรับค่ะอย่างที่ได้เกริ่นไปว่าบางครั้งอาจจะต้องเขียนร่างหรือว่า ทักทายผู้เรียนให้เหมาะสมกับช่วงเทศกาลหรือว่าช่วงจังหวะที่บทเรียนออนไลน์ของอาจารย์จะเปิดสอนนะคะอย่างสมมติว่าอาจารย์อาจจะเปิดสอนในวิชาสิ่งแวดล้อมนะคะอาจารย์ก็อาจจะเปิดในช่วงสิ่งแวดล้อมวันสิ่งแวดล้อมโลกพอดีหรืออะไรเงี้ยนะคะอาจารย์อาจจะเขียนข้อความทักทายอะไรเนี้ยค่ะให้มันสอดคล้องกับเทศกาลหรือว่าจังหวะโอกาสนั้นๆก็ได้นะคะแล้วก็ อีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นข้อความที่ให้ข้อมูลนะคะเกี่ยวกับวิธีการเรียนรู้แก่ผู้เรียนให้กำลังใจการบริหารเวลาสัปดาห์ละ2ชั่วโมง3ชั่วโมงเพื่อเข้ามาเรียนนะคะอย่างนี้เป็นต้นนะคะก็อยากให้อาจารย์เขียนคำกล่าวต้อนรับแล้วก็ ส่งไปทางอีเมลให้กับผู้เรียนหรือแจ้งเตือนให้กับผู้เรียนด้วยนะคะว่าคอร์สจะเปิดแล้วในอีก2สัปดาห์ข้างหน้านะคะซึ่งรายละเอียดพวกนี้นะคะจะอยู่ในคำแนะนำนะคะของ หนังสือแนวปฏิบัติหนังสือมาตรฐานนะคะการเรียนการสอน MOOC อยู่แล้วนะคะอยากให้อาจารย์ศึกษาตรงนี้ค่ะเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็ในส่วนของการใช้อีเมลสื่อสารนะคะก็ ผู้เรียนเนี่ยจะลงทะเบียนเรียนนะคะเข้ามาในระบบนะคะซึ่งทุกครั้งจะต้องสมัครต้องกรอกข้อมูลอีเมลนะคะเข้าไปในระบบดังนั้นเวลาเราจะสื่อสารช่วงแรกที่ตัววิชายังไม่เปิดเรียนนะคะเราอาจจะส่งอีเมลสื่อสารกับผู้เรียนก่อนนะคะสักโดยรวมแล้วเนี่ยอาจจะอย่างน้อย3ฉบับนะคะก็คือช่วงของการก่อนเริ่มเรียนนะคะเป็นการอีเมลต้อนรับขอบคุณที่ผู้เรียนสนใจรายวิชาของเรานะคะแล้วก็แจ้งเตือนว่าเราจะเปิดเรียนในวันไหนนะคะแล้วก็ระหว่างได้เปิดเรียนแล้วนะคะก็อาจจะมีการแจ้งอีเมลหัวข้อเนื้อหาในสัปดาห์ถัดไปให้กับผู้เรียนทราบซึ่งส่วนนี้อาจจะสำคัญแล้วก็มีส่วนสนับสนุนให้ผู้เรียนที่อาจจะ บางครั้งบริหารเวลาไม่ได้หรือหลงลืมไปแล้วนะคะว่าได้เคยลงทะเบียนกับเรานะคะได้นึกแล้วก็โอเคเดี๋ยวจะ เห็นจดหมายแจ้งเตือนมาก็จะได้บริหารจัดการเวลาของตัวเองกลับเข้ามาเรียนในระบบของเรานะคะแล้วก็อีเมลสุดท้ายก็คืออีเมลหลังการเรียนนะคะซึ่งอันนี้จะเป็นการส่งก่อน2สัปดาห์สุดท้ายของการเรียนสิ้นสุดนะคะเพื่อให้ผู้เรียนที่ ล้างราจากรายวิชาของเราไปสักระยะหนึ่งเนี่ยยังมีโอกาสนะคะกลับมาทำบทเรียนต่างๆกับเราได้แล้วก็ทำแบบฝึกหัดจนครบหรือทำข้อสอบจนครบถ้วนแล้วก็ในท้ายที่สุดก็คือยัง สอบผ่านได้นะคะเพราะฉะนั้นอีเมลหลังการเรียนเนี่ยก็อาจจะเป็นช่วงที่ อาจารย์แบ่งระยะว่าส่งก่อนจบหรือก่อนปิดการเรียนเพื่อเตือนกลุ่มที่ จะได้กลับย้อนเข้ามานะคะหรืออาจารย์แจ้งเตือนกลุ่มที่ ได้ทำไปเรียบร้อยแล้วอาจารย์เห็นสถิติแล้วใช่ไหมคะว่าขณะนี้มีผู้เรียนประมาณกี่คนที่น่าจะเสนอ มีสิทธิ์ที่จะรับประกาศนียบัตรได้นะคะก็แจ้งเตือนว่าให้ทำแบบสำรวจด้วยทำแบบทดสอบหลังเรียนอะไรเนี่ยนะคะแล้วก็จะได้ถึงเวลาในการรับประกาศนียบัตรนะคะส่วนข้อความที่เราจะสื่อสารกับผู้เรียนนะคะผ่านอีเมลเนี่ยเราก็จะเขียนคำข้ออีเมลให้ไม่เยินเยอะมากนักนะคะเขียนสั้นกระชับแล้วก็แจ้งวัตถุประสงค์ไปเลยค่ะว่าอีเมลเนี้ยส่งมาเพื่อต้องการ วัตถุประสงค์แจ้งเตือนอะไร หรือบอกกล่าวอะไรแก่ผู้เรียนนะคะ ก็เขียนเป็นลักษณะของกึ่งทางการเพื่อให้ผู้เรียนรับทราบนะคะ แล้วก็วัตถุประสงค์การเขียนน่าจะเขียนตั้งแต่ย่อหน้าแรกนะคะ เพราะผู้เรียนส่วนใหญ่ก็เปิดอ่านเร็วๆใช่ไหมคะ ก็พอเห็นว่ามีข้อความสำคัญย่อหน้าแรกปั๊บเนี่ยเขาจะได้อ่านต่อนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าย่อหน้าแรกยังเป็น อะไรที่อารัมภบทเยินเยอะอยู่นะคะ ผู้เรียนอาจจะ ผ่าน อีเมลนี้ไปนะคะ ส่วน ในการสนับสนุนผู้เรียนนะคะ ระหว่างเรียนซึ่งจะเกิดขึ้นในอีกขั้นตอนหนึ่งนะคะ ก็จะมีขั้นตอนเช่นเดียวกัน ก็อยากจะให้ศึกษาเพิ่มเติมในหนังสือมาตรฐานฉบับนี้นะคะ ค่ะ ท้ายสุดค่ะ เราตรวจสอบแล้วเราทำหน้าที่อัดวิดีโอแล้วนะคะ ออกแบบกิจกรรมต่างๆ และออกข้อสอบแล้วออกแบบฝึกหัดเรียบร้อยแล้วนะคะ อาจารย์ก็พูดคุยกับทีมงานผลิตนะคะ ว่าขณะนี้วิดีโอได้ตัดต่อเรียบร้อยแล้วใช่ไหมนะคะ แล้วก็ทั้งหมดนี้ได้ถอดสคริปต์แล้วนะคะ จะเอาไฟล์สคริปต์ขึ้นบนระบบด้วยนะคะ แล้วก็ มีการ อัปโหลดทุกอย่างขึ้น ไปเรียบร้อยแล้วตามเมนูย่อยต่างๆ ใช่ไหมนะคะ ก็อาจารย์ก็คุยกันเสร็จเรียบร้อยค่ะ หลังจากนั้นเพื่อป้องกันความผิดพลาดค่ะ เรามาตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งกับ ThaiMOOC Course Development Checklist นะคะ ตั้งแต่ขั้นตอนที่1นะคะคำกล่าวต้อนรับผู้เรียนอาจารย์เตรียมพร้อมไว้หรือยังนะคะ 2 มีประมวลรายวิชา 3 การวางโครงสร้างเนื้อหาบทเรียนนะคะ ถูกต้องครบถ้วนตามที่ได้ออกแบบนะคะ แล้วก็ 4 คือมีกิจกรรมการวัดและการประเมินผลนะคะ 5 มีพวกวิดีโอสื่อหลักต่างๆนะคะ อัปโหลดไว้แล้ว แล้วก็เรียงลำดับนะคะในเมนูย่อยของเนื้อหาแล้วนะคะ รวมทั้งนะคะสื่อเสริมอื่นๆ ที่อาจารย์เตรียมไว้นะคะ รวมทั้งข้อ 7 ค่ะ การสื่อสารกับผู้เรียนก่อนระหว่างหลังเรียนนะคะ อาจารย์ได้เตรียมการไว้แล้วนะคะ แล้วก็ข้อ 8 คือการเตรียมพร้อมขึ้นระบบ ในการออกประกาศนียบัตรนะคะ ซึ่งทั้งหมด 8 หัวข้อนี้ค่ะ ก็จะ มี ลงรายละเอียดนะคะ ผสมปนอยู่ใน ThaiMOOC Development Checklist นะคะ ซึ่งนี่เป็นหน้าจอตัวอย่างเท่านั้นนะคะ ก็อยากให้เช็คให้เรียบร้อยก่อนที่จะส่งไปยังแม่ข่ายนะคะ ว่ารายวิชาของอาจารย์พร้อมแล้วนะคะ ซึ่งทางแม่ข่ายเนี่ยก็จะใช้แบบฟอร์มนี้ในการตรวจสอบงานเช่นเดียวกันนะคะ และไม่ต่างกันค่ะ ทางโครงการมหาวิทยาลัยไซเบอร์ไทย ซึ่งเป็นสำนักงานบริหารเนี่ยก็จะใช้แบบฟอร์มนี้ในการตรวจสอบเช่นเดียวกันนะคะ ถ้าเกิดว่าเราตรวจสอบกันเป็นระยะระยะอย่างเรียบร้อยในแบบฟอร์มเดียวกันเนี่ยก็น่าจะลดข้อผิดพลาด แล้วก็การกลับมาแก้ไขได้มากเลยค่ะ